แดดร้อนจัดทอดไข่ได้
หนุ่มสักลายเต็มตัวโชว์ตอกไข่ใส่กระทะทอดไข่ดาวท่ามกลางแสงแดดก่อนจะยกกระทะมาหน้ากล้องให้ดูกันสดๆว่าน้ำมันร้อนๆทอดไข่ดาวจนสุกคลิปนี้ถูกโพสต์ใน TikTok ระบุว่าร้อนอะไรขนาดนี้พร้อมติดแฮชแท็กลองไปทำดู ชาวเน็ตที่เห็นคลิปต่างก็เข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากบอกว่าร้อนจนควันขึ้นเลยนะครับบางก็บอกว่าคือแดดต้องกี่องศา บางก็บอกว่าเดี๋ยวจะลองไปทำบ้างขณะที่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเอากระทะไปตั้งไฟก่อนหรือเปล่า คุณเดียวชัยในคลิปที่โพสต์ TikTok เฉลยให้ว่าเมื่อวานนี้อากาศมันร้อนมากก็เลยทำคลิปประชดขำๆโดยตั้งกระทะบนเตาแก๊สในบ้านก่อนแล้วยกมาวางกลางแดดก่อนที่จะตั้งกล้องถ่ายคลิปแล้วตอกไข่ใส่กระทะที่มีน้ำมันแล้วก็ทอดไข่ดาวเลยเป็นเรื่องที่คิดสนุกไม่ได้สร้างกระแสอะไรก็ไม่คิดว่าจะมีคนสนใจมากขนาดนี้
อ๋อ เอาทำเมื่อวานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม อากาศมันร้อนมากครับ
ก็เลยทำประชดขำๆดู
อืม ขำๆนะ แล้วแล้วแล้วเราเราทำยังไงครับ
เราก็ไปติดตั้งเตาแก๊สก่อนนะครับ
ครับ
เราก็ยกมาวาง
แล้วก็
แล้วเราก็ตอกไข่ไก่
เราก็คิดสนุกนะไม่ไม่ได้สร้างกระแสอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่มันบึ้มบึ้มสองทีมันก็ไม่ใช่ไอ้นั่นหรือ
อามอามนี่ถังหนึ่ง
โอ้ไม่พอหรอกมีเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอก ไม่พอหรอก ทันหรอก ไว้ไว้ ไม่เอาแค่ไม่ให้มันลามออกมาน่ะ
ภาพนาทีเปลวไฟลุกไหม้กระบะที่จอดอยู่บนถนนทางเข้าบ้านใต้ร่มไม้โดยมีชาวบ้านพยายามนำถังดับเพลิงเข้าฉีดดับไฟและช่วยกันตักน้ำและลากสายยางฉีดน้ำดับไฟ รอรถดับเพลิงแต่ด้วยไฟที่โหมไหม้อย่างรุนแรงและรวดเร็วกว่าที่รถดับเพลิงจะมาถึงไฟก็ไหม้รถทั้งคันแล้ว เหตุการณ์นี้เกิดในพื้นที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นายบุญถือเจ้าของรถกระบะคันที่เกิดเหตุเล่าว่าจอดรถที่จุดนี้ซึ่งเห็นว่ามีร่มเงาจากต้นไม้ตั้งแต่ช่วงเที่ยงแล้วก็ไปช่วยงานที่วัดซึ่งได้เก็บไฟแช็กและเจลแอลกอฮอล์ใส่ในกระเป๋าวางไว้บนเบาะหน้ารถ ส่วนท้ายกระบะมีถ่านหุงต้มที่เพิ่งกู้มาจากเตาเผา สองถึงสาม วันแต่ไม่ได้นำลงจากรถ คาดว่าเกิดจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดทำให้ไฟแช็กที่อยู่ในรถเกิดระเบิดขึ้นอยู่ใกล้กับแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อรวมทั้งถ่านหุงต้มที่อยู่หลังรถซึ่งเป็นเชื้อเพลิงทำให้ไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วซึ่งก็ต้องรอทางผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบและสรุปสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ไม่เป็นความร้อนข้างในครับ เพราะว่ามีไฟแช็กมีอะไรด้วยครับ
อ๋อมีไฟแช็กที่
แช็กแล้วก็แอลกอฮอล์
อ๋อแอลกอฮอล์เจลล้างมือนะ
ใช่ครับเป็นเป็นแบบน้ำ
ครับเอามาจอดไว้กี่วันแล้วครับพี่
เพิ่งมาจอดตอนเที่ยงครับ
มาจอดตอนเที่ยง
ครับ
อืม คาดว่าอากาศร้อนจัดใช่ไหมครับพี่
ครับผม
ขณะที่เมียของเจ้าของรถเล่าว่าได้ยินเสียงระเบิดดังพรึบเมื่อหันไปดูก็มีควันพุ่งออกมาอยู่บริเวณฝากระโปรงรถไฟลุกอย่างรวดเร็วจึงตะโกนเรียกให้คนมาช่วยดับแต่ก็ไม่ทันไฟไหม้อย่างรุนแรง ยืนยันว่าไฟไหม้ไม่ได้เกิดจากถ่านที่อยู่ท้ายกระบะเพราะกู้กระสอบมาเมื่อสองวันก่อนและเอาใส่ไว้หลังรถกระบะประกอบกับเห็นกับตาว่าไฟได้ลุกขึ้นจากฝากระโปรงรถ ที่สวนหลังบ้านอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยมีการขุดเจาะบ่อบาดาลแล้วก็ปรากฏว่าเจอน้ำมีรสชาติคล้ายโซดาซาติดลิ้นไร้กลิ่นสามารถดื่มได้ชาวบ้านแห่มาลองชิมรสชาติกันคึกคักมีทั้งเอามือรองชิมและรองใส่ขวดเปล่า พันโทคเนศเจ้าของบ้านบอกว่าเมื่อสองเดือนก่อนได้จ้างช่างให้มาขุดเจาะบ่อบาดาลตรงทุ่งนาติดกับสวนผลไม้หลังบ้านโดยขุดเจาะลึกลงไปเจ็ดสิบเมตรก็เจอน้ำพุ่งขึ้นมาช่างที่มาติดตั้งปั๊มน้ำได้ลองดื่มน้ำจากบ่อบาดาลที่เพิ่งขุดเจาะถึงรู้ว่ามีรสชาติคล้ายโซดา นอกจากนี้ยังได้ลองนำน้ำจากบ่อบาดาลไปรดน้ำต้นไม้ปรากฏว่าต้นไม้ใบหญ้ามีสีเขียวเข้มกว่าปกติเหมือนกับน้ำมีแร่ธาตุบำรุงต้นไม้ ขณะที่ชาวบ้านที่มาลองชิมรสชาติน้ำต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารสชาติน้ำซ่าเหมือนโซดาไม่มีกลิ่นสนิมและกลิ่นโคลนเลยที่สำคัญถ้าน้ำออกสีขุ่นมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งซ่ามากขึ้น
ถ้าน้ำใสเนี่ย รสชาติของโซดาจะน้อยตอนเช้านะที่มาลองแล้วรสชาติมันจะมีโซดานิดๆอ่าแต่พอสายเข้ามาเนี่ยพอเริ่มน้ำเริ่มเปลี่ยนสีเนี่ยโซดามันจะแรงเป็นอะไรได้เป็น
ใช่เหมือนไหมเหมือนเหมือนลิ้นอ่ะเหมือนเลย โซดาเหมือน
เออเออเออบอกรสชาติมันเป็น
มันมันจืดเนาะมันจืด จืดแต่มันซ่า
ที่หลังหมดเลย
มันคล้ายๆซาซ่าเหมือนโซดาเหมือนกัน
ตอนนี้ชาวบ้านตื่นเต้นและดีใจแอบลุ้นกันว่านี่อาจจะเป็นน้ำแร่คุณภาพเทียบระดับโลกขวดละ สามพัน บาทนั่นแหละค่ะเหมือนกับที่พบในพื้นที่อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปพิสูจน์ตรวจสอบว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไรมีสารปนเปื้อนที่เป็นพิษหรือไม่ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามนำกำลังเข้าควบคุมตัวนายชำนาญหลังจากที่เสพยาบ้าจนหลอนทำร้ายแม่และยายบาดเจ็บแถมยังขู่จะฆ่าให้ตายยกครัวแต่ขณะที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายชำนาญก็ยอมรับบอกว่าเสพยาจริงแต่ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำร้ายใครแถมยังร้องหาแม่อยู่ตลอดเวลาเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวไปส่งให้ตำรวจดำเนินคดีเจ้าตัวก็ยังร้องหาแม่ โดยนายชำนาญได้ของเงินแม่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทบอกว่าจะเอาเงินไปซื้อรถจักรยานยนต์แต่แม่บอกว่าไม่มีเงินจะให้นายชำนาญซึ่งตอนนั้นเสพยามาใหม่ๆก็ขู่ว่าเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายทั้งบ้านด้วยความกลัวแม่จึงแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับตัวไปดำเนินคดีแม่ของนายชำนาญยืนยันว่าหากตำรวจเอาตัวไปก็ขอให้ขังนานๆจะได้ไม่ต้องก่อเหตุเดือดร้อนอีกถ้าฆ่าให้ตายได้ก็จะดีตนเองก็จะทำไม่เสียดายและไม่เสียใจเลยแม้แต่น้อย ด้านยายของนายชำนาญก็ได้โชว์บาดแผลที่ถูกหลานชายทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บให้ดูพร้อมกับบอกว่าเสียใจที่หลานทำแบบนี้กับตนเองเพราะตนเองเป็นคนเลี้ยงหลานมาตั้งแต่เด็กและรักหลานคนนี้มากอยากได้อะไรไม่เคยขัดใจไม่คิดว่าหลานโตมาจะมาฆ่าจะมาตีตัวเองเจ็บขนาดนี้ก็อยากให้ตำรวจจับไปขังนานๆจะได้ไม่ทำอันตรายใครอีกจากนั้นเจ้าหน้าที่นำตัวนายชำนาญไปตรวจปัสสาวะพบว่ามีสีม่วงแม่และยายของนายชำนาญจะตามเข้าไปแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายเพื่อจะได้ดำเนินคดีกับนายชำนาญอย่างถึงที่สุดจากนั้นมีการควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ชื่นชมต่อไป ชายวัย สี่สิบเก้า ปีทำงานวันสุดท้ายพรุ่งนี้จะกลับบ้านไปเจอลูกสาวฉลองสงกรานต์ด้วยกันแต่ปรากฏว่าจังหวะนั้นฝนตกฟ้าคะนองเลยเข้าไปหลบฝนเล่นมือถือในขนำ และถูกฟ้าผ่าดับสลดเพื่อนๆไม่กล้าบอกลูกว่าพ่อตายแล้ว
เขาเห็นพี่คนนั้นก็เอาให้ดูอ่ะ เขาคุยในโทรศัพท์กับลูกสาวเขาเขาถามพ่อเขาว่าจะกลับบ้านไหมแล้วพ่อเขาตอบไปว่าเดี๋ยวกลับวันที่แปด
วันนี้ก็ทำงานวันสุดท้ายเหรอ
ใช่วันเนี้ยวันเนี้ยทำงานวันสุดท้ายอ่ะ
ก็วันนี้วันที่เจ็ดถูกไหมพรุ่งนี้เขาก็จะกลับบ้านแล้ว
ใช่ที่เจ็ดพรุ่งนี้ก็หยุดแล้วโรงงานมันหยุดทั้งเก้าวันเนาะ
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อกี้ในในไลน์เขาคุยกับลูกสาวเขาเขาจะกลับบ้านวันที่แปด
โย่นี่คือเสียงจากกู้ภัย มาเข้าเวรก็มากันด้วยใจ พอมีเหตุก็วิ่งกันให้ไวคุณตั้งใจฟังนะ ก่อนแจ้งเหตุช่วยตั้งสติก่อน เหตุที่ไหนช่วยบอกให้ชัดก่อน อาการเป็นไงช่วยบอกพวกผมก่อน ผมจะไปให้ไวขอสตาร์ทรถก่อน
นี่คือเสียงจากกู้ภัยมาเข้าเวรมากันด้วยใจพอมีเหตุก็วิ่งกันให้ไว คุณตั้งใจฟังนะก่อนแจ้งเหตุช่วยตั้งสติก่อนเกิดขึ้นที่ไหนบอกให้ชัดก่อนอาการเป็นยังไงช่วยบอกผมด้วยผมจะไปให้ไวขอไปตามรถก่อนกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดประจำจุดย่อยศาลเจ้าโนนทองจังหวัดนครราชสีมาช่วยกันเข็นรถเพราะรถสตาร์ทไม่ติดพอเครื่องติดปุ๊บก็รีบออกไปรับคนเจ็บทันทีคลิปนี้แชร์ในแอป TikTok ชาวเน็ตเห็นคลิปทั้งฮาและพากันชื่นชมสปิริตของทุกคนต้องเรียกกันว่ารถไม่ไหวแต่ใจคนมันสู้ ทีมข่าวได้ไปพูดคุยกับนายเสกทูลมาลาเจ้าหน้าที่กู้ภัยประจำจุดดังกล่าวเล่าให้ฟังว่าวันที่เกิดเหตุมีคนโทรมาแจ้งบอกว่ามีอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มในหมู่บ้านทีมงานพร้อมแต่ทำยังไงรถก็สตาร์ทไม่ติดก็เลยช่วยกันเข็นตามที่เห็นในคลิปนี่ถือเป็นครั้งแรกที่ต้องเข็นกันฉุกละหุกเพราะเกิดเหตุด่วนพอดี แต่ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ออกแรงเข็นขนาดนี้เพราะอะไรไปฟังกู้ภัยเล่าค่ะ
เข็นทุกวันตอนเช้าอากาศมันเย็นตอนกลางคืนมีแต่เช้ามันจะเป็นต้องเข็นก่อน
ครับ
อ่ามันถึงจะใช้งานได้ ถ้าติดรอบแรกแล้วรอบสองไม่มีปัญหาครับ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง